สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Are You
Are you OK?
OK
แต่วันนี้ฉันไม่
ไหมคะ
อ่ะโอเคไหมล่ะ
โอเคเลย เพราะว่าของพวกออนไลน์อ่ะเป็นเด็กคุยกันอยู่ประมาณสักเกือบปีจะขอให้โอนเงินให้
โอนไหม
ไม่โอนนี่จะทำยังไงดีกุ้มใจ
ไม่โอนจริงๆเหรอ
ไม่โอนบอกขอดูก่อนไม่โอน
นี่พูดพี่พูดไปเล่น
และ
ตัวจริงอะอยู่นี่
ไหนก็โดนใช่ไหม
หนูไม่ได้โดนแม่หนูโดน
อ้าว
วันนี้จะมาฟ้องอันเนี้ยจะมาตามคดี
ที่ไหน
ที่นี่ไงนี่
DSI
DSI
ใช่คนสำคัญรอเราอยู่แล้ว
ใคร
พี่เข็ม
ไปสิ
ไป
ฮะเขาเป็นใครคะ
ไป
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงส์มณีท่านผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
พี่ไดพี่ก้องครับ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้อยากจะถามนะคะว่าทาง DSI เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยไซเบอร์ที่กำลังคุกคามประชาชนยังไงบ้างคะ
ที่มาที่ไปตั้งแต่ DSI ก่อตั้งนะครับ
ครับ
20 กว่าปีที่ผ่านมาเราเริ่มทำการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะขององค์กรอาชญากรรมซึ่งองค์กรอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยหรือภัยออนไลน์เนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของภัยคุกคามเ
ครับ
ครับ
กี่ยวกับอาชญากรรมถ้าเป็นปัจจุบันเรื่องอาชญากรรมเรื่องอุบัติใหม่อาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ไอ องค์กรไซเบอร์มันมากี่ปีแล้วฮะผอ.
เราทำงานในเรื่องนี้มาประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานะครับใน
ก็มีตั้งแต่แรกเหรอคะ
20 ปีที่ผ่านมาในระยะแรกเนี่ยกำลังนำเสนอตรงจุดเปรียบเทียบว่า
ไม่มาถึง DSI
20 ปีที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยคนร้ายมีการพัฒนา
เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนรูปแบบ
เปลี่ย นรูปแบบการหลอกลวงยังไงบ้าง
มันเก่งเนาะ
ในระยะแรกเนี่ยเราเห็นว่า 20 ปีที่แล้วเนี่ยการหลอกลวงลักษณะของคนโทรหาคนที่จะเป็นผู้เสียหายเนี่ยคนร้ายคนเดียวโทรหาผู้เสียหายรายเดียว
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 แล้วก็มุกในการหลอกก็มุกเดียวเป็นเจ้าที่แค่คนเดียว
อืม ครับ
ให้ไปทำธุรกรรมเช่นคืนภาษี
อ๋อ
ที่หน้าตู้ ATM
อ๋อใช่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 
นะฮะ แล้วก็ต้องไปกดตู้ ATM หลอกว่าคุณได้รับเงินคืนภาษี
ครับ
เออเออ
ในยุคนั้นเนี่ยเราเห็นว่าตามสถิติของคนที่รับโทรศัพท์ในการที่คนร้ายโทรเข้ามาส่วนใหญ่ในระยะนั้น 20 ปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เบอร์ขึ้นต้น 081
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อืม
089 คนมีโทรศัพท์มาก่อนเมื่อก่อนโทรศัพท์แพงนะครับ
อืม
ใช่ว่าก่อนยุคคุณพ่อใช้
คนมีโทรศัพท์
ยุคคุณพ่อ
081 เนี่ยคนมีตังค์
เขาก็เลือกคนแล้วว่าจะเลือกหลอกลวงคนที่มีเงินหน่อย
เลือกคน ครับ ครับในยุคนั้นเนี่ยความเสียหายต่อ1รายเนี่ยหลักร้อย เรายังไม่พบว่าคนเสียหายหลักล้านเหมือนปัจจุบัน
อุ้ย ครับ
แต่ปริมาณจำนวนคนที่ได้รับความเสียหายในยุคนั้น 20 ปีที่แล้วเนี่ยต่อปีหลักหมื่น
โอ
ครับ
หลายห้มื่นรายต่อปี แต่ปัจจุบันเนี่ยคนร้ายมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ เรียกว่ามีวิวัฒนาการของการก่ออาชญากรรม โดยเขาก็ศึกษาการดำเนินชีวิตของคนปัจจุบันกันในสมัยนั้นคงยังไม่มีการคุยผ่านแพลตฟอร์ม
อืม
ใช่
ต่างๆ ที่มีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์
ยังไม่ออนไลน์
mobile banking ก็ยังไม่ได้มีการใช้ยัง
ไม่มี
ใช่
กด ATM อยู่
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะ
นะครับ พอมีการพัฒนามายุคปัจจุบัน คนร้ายต่อหนึ่งคนไม่ใช่ละเขาก็เปลี่ยน
อืม
อืม
มุกเปลี่ยนวิธีการในการหลอกลวงให้มีความแยบยลมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
สร้างความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นทำให้การหลอกแบบ1ต่อ1เปลี่ยนรูปแบบละคนร้าย1คนไม่ใช่ละจะเป็นคนแรกอาจจะเป็นเจ้าที่บังคับใช้กฎหมาย
อ
อ๋อเป็น
DSI
ืมเป็น
ทีมเป็นทีม
ตำรวจ
ทีม
หรืออะไรก็ตามคนที่2อาจจะเป็นเจ้าที่ปปงปปสหรืออาจจะมีการอ้างตัวเองเป็นเจ้าที่ธนาคาร
ครับ
โอ้โห
ซึ่งเรียนเลยว่า ทางภาครัฐและทางภาคเอกชนเนี่ยเราไม่มีการส่งต่ออะไรกันแบบนี้
อืม
คนไหนโทรมาก็คนเดียวเป็นหน่วยงานเดียวในการที่โทรหาคนที่จะตกเป็นผู้เสียหาย
ครับผม
ไอ้พวกนี้ต้องฝึกการแสดงไหมฮะ
ครับ
มันต้องฝึกการแสดงเนาะ
จริงๆเขามี Academy ของเขาในกลุ่มองค์กรอาชญากรรม
เป็นการเทรน
อ๋อเหรอคะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยอาจจะไม่มีการพัฒนาแบบนี้เราพบว่าในบางคดีบางเคสที่ DSI เราเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มเช่นเราทำการตรวจค้นที่ปทุมธานีแต่พอเข้าไปค้นผู้ต้องหารู้เลยว่าก่อนนี้เนี่ยเขมชาติไปที่พัทลุงมาเขมชาติไปลำปางมา
อ้าว เขาจำหน้าได้เหรอฮะ
ไม่เขาคุยกันกลุ่มผู้ทำความผิดเหมือนกันจะมีการที่สามารถคุยกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แต่เป็นองค์ความรู้ในมิติ ด้านเทาด้านดำ
มิจฉาชีพ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันมาก่อนดังนั้นนี่คือ
อืม
story อย่างหนึ่งที่เราเข้าไปตรวจค้นประมาณปี2ปีที่ผ่านมา
โหน่ากลัวมากเลยนะพี่
พบว่าปทุมธานีให้ทำไมเขารู้เราไปจับที่ลำปางเราไปจับที่พัทลุงแล้วมีการปรึกษากันว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยพอเข้าไปจับควรจะมีการพูดคุย
ตาย
หรือว่าแก้ตัวยังไง
มันสอนกันเลย
ให้ มีการสอนกัน
แจ้งเบาะแสอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีการพูดคุยเฮ้ยตอนนี้จุดนี้โดนแล้วนะไอ้จุดนี้ให้ระวังอันนี้คือรูปแบบหนึ่งแต่ถามว่าแล้วทำไมต้องอ้างเป็นเจ้าที่รัฐล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
โอ้
แล้วทำไมต้องอ้างเป็นเจ้าที่รัฐล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
โอ้
ต้องเรียนว่าตรงนี้คนร้ายวิเคราะห์ถึงตัววัฒนธรรมของคนประเทศเราหรือใกล้เคียง
อืม คนเรากลัวเจ้าหน้าที่
กลัว
คราวนี้วิธีการหลอกลวงเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่วิธีคะอย่างเราคิดง่ายๆนะการ
ครับ
อืม
หลอกก็คือหลอกให้รัก
ครับ
อืม
หลอกให้โอนเงินหลอกให้กลัวแล้วมีหลอกอะไรอีก
อืม
ผมแบ่งเป็น4กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลัว
ครับ
กลุ่มที่2 หลงกลุ่มที่3โลภ
ใช่ โอ้โห
เอ อเอาใช่อันนี้น่ากลัว
อันนี้เนี่ยคนทั่วเลยอ่ะ
หลงกลัวโลภ
และ4ไม่รู้ ที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะทำไมต้องหลอกคนไทยต้องอ้างเป็นเจ้าที่รัฐเรายังมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความเกรงกลัวเจ้าที่รัฐในการข่มขู่อยู่
เจ้าหน้าที่รัฐ ครับผม
ก็เลยเอาสตอรี่แบบนี้มากล่าวอ้างนะครับอันนี้คือความกลัว
กลัวก่อน
ความกลัว
กลุ่มแรกคือกลุ่มกลัว
ครับ
อ้างเป็นเจ้าที่รัฐอ้างว่าคุณจะถูกฟอกเงิน
ครับผม
ใช่
บัญชีคุณมี
เดี๋ยวโดนคดีนั่น
อันนี้เหมือนที่
ปัญหา
นี่นั่นไง
คุณแม่โดนเพราะที่คุณแม่โดนก็คือว่าถ้าคุณไม่ให้เราตรวจสอบเนี่ยเราจะจับลูกคุณ
ครับ
ใช่กลัว
ครับ
เพราะว่า
ลูกจะมีปัญหา
กลัวลูกมีปัญหา
ซึ่งความกลัวปัจจุบันเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะในประเทศไทย
ค่ะ
มันกระจายวงกว้างของอาชญากรรมรูปแบบนี้โดยอาศัยความกลัวตอนนี้เราพบว่าบางเคสบางคดีเนี่ยมีผู้เสียหายคนไทยซึ่งอยู่ต่างประเทศก็โดนด้วย
โอ้เหรอ
ในรูปแบบคล้ายๆกับคุณแม่ของพี่ไดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ไปโดนที่ต่างประเทศ
อืม
ใช้ในเรื่องของการแอบอ้างข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งณตอนนี้ DSI เราก็ร่วมกับทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับผม
นะครับเดินหน้าร่วมกันอยู่ว่าคุณได้ข้อมูลมายังไง
ค่ะ
เอามาจากไหนอย่างไรซึ่งข้อมูลที่ได้มาก็มาจากหลากหลายในการที่ใช้ในการกล่าวอ้างว่าเรามีข้อมูลของคุณหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
อยากรู้
มีข้อมูลส่วนบุคคลที่เราสามารถตรวจสอบแล้วก็มีการจับกุมแล้วก็ตรวจยึดซิมการ์ดเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารซึ่งเป็นบัญชีม้าเนี่ยประมาณ 700,000 ข้อมูลนะครับซึ่งม้าปัจจุบันไม่ใช่จำกัดเฉพาะม้าไทยกลุ่มคนร้ายเนี่ยมีการนั่งเครื่องบินไปเปิดบัญชีในต่างประเทศ
My God
เพื่อไปหลอกคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอันนี้เราก็พบว่ามีเคสเกิดขึ้น
อืม
พอค่ะอันแรกคือกลัวอันที่สอง
ครับ
กลัว
คือ
สองก็คือเอาหลงก่อนแล้วกันพี่ก้องมีคนหน้าตาดีทักมาทางออนไลน์ไหมครับ
หลง
มีจากต่างประเทศด้วยตะวันออกกลาง
ก็มีครับส่วนใหญ่จะอ้างเป็นนักธุรกิจอ้างเป็นทหารอ้างเป็นเจ้าที่ซึ่งแลดูดี
ครับ อือฮึ
รูปถ่ายที่ดูดีเดียวแต่ว่าความดูดีของรูปของแต่ละโปรไฟล์นั้นเนี่ยหนึ่งรูปหนึ่งคนเนี่ยบางทีใช้ประมาณ20โปรไฟล์
อื
20 user ในรูปของคนคนเดียวกัน
ม
ค่ะ
หลงให้เรา
นะครับ
รัก
ให้เราหลง
ให้เราหลงพูดจาหวานล้อมมาจีบมาแหละ
เป็นเหมือนสแกมเมอร์
แต่ไม่เคยเจอตัวกันไม่เคยเจอตัวเป็นๆส่วนใหญ่ก็จะไปวัยเฉลี่ยอายุเฉลี่ยที่จะโดนหลอกสำหรับกลุ่มนี้ก็
รุ่นเนี้ย
45 บวกบวก up up ขึ้นมา 3 โลภ
โลภ
โอ้อันนี้
ชักชวนลงทุนหลอกให้ไปทำงาน
อืม
คุณลอง ถ้ามาสมัครงานมันไม่ต้องทำอะไรแค่กดไลค์กดแชร์ได้ 20,000
ครับโอ้โห
เราก็ทำนะอยู่บ้าน
แค่ไลค์
ก็มี
อ่ะ
แชร์แค่นี้เองได้ตั้ง20,000
อ๋อ
อันนี้คือ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
top 3 ตลอดนะฮะ
อ๋อ
มันไม่น่าเชื่อนะ
อ๋ออ๋อ
ลำดับแรกที่โดนหลอกกันเยอะที่สุดก็คือหลอกลงทุนอันนี้ความเสียหายเกิดขึ้นมากที่สุด2ก็คือนี่แหละครับหลอกทำงานคือ
ครับผอ.
ค่ะ
หลอกลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่หลักหลายแสนแล้วก็หลักล้านเพราะคนลงทุนส่วนใหญ่เป็นคนที่มีทุนทรัพย์มีเงินที่อยู่ในตัวอยู่แล้ว
มหาศาล อ๋อแล้ว
อันนี้
นะครับ
อันนี้อันที่สามอันที่สี่เหรอคะ
4คือฟังไม่รู้ฮะพี่ก้องเคยรับ SMS พี่ไดเคยรับ SMS ค่าไฟ
เคย
ใช่
ใช่ประปามีหมดเลยครับ
ประปา
พอ
ค่าน้ำค่าไฟค่ามือ
มัน
แล
ถือ
โกงด้วยมันเอาได้ด้วยเหรอ
้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆว่าถ้าคุณกด ไปกดตามกดเรียกว่ากดลิงก์
ใช่ครับ
นะครับก็ถ้ากดลิงก์ไปด้วยความไม่รู้อาจจะโยกกดลิงก์แล้วโยกเข้าไปไลน์แล้วก็ไปคุยไลน์หรือไปคุยด้วยแพลตฟอร์มใดๆที่สามารถคุยกับคนร้ายได้โดยตรงนะครับอ้างเป็นที่ดินลดภาษีบ้างอะไรบ้างแล้วพลาดไปกดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม อืม ครับ
มือไวไง
พลาดไปสแกนใบหน้า
ใช่
ครับ
มือไวไง
พอสแกนใบหน้าก็สามารถคนร้ายสามารถโอนได้หรือพลาดไปกด
ได้หมดเลย
บางทีเงินในบัญชีหายหมดเกลี้ยงเลยก็
ใช่ฮะ
ไปใส่
มีอ่ะ
OTP อีกอันหนึ่ง
ใช่พลาดไปกดด้วยนี่คือความไม่รู้เพราะความไม่รู้คนร้ายก็สามารถที่จะมา
ดูดไปเลยครับ
ก๊อปปี้ข้อมูลนำข้อมูลจากโทรศัพท์ของเราไปได้ทั้งหมด
คือ ตอนนี้ค่ะพอพูดถึงตรงนี้หลายคนจะรู้สึกกลัวทันทีแล้วก็ตกใจนะคะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไปเผลอกด SMS เข้าไปกดเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรากำลังสแกนใบหน้าสักพักนึงเนี่ยมันเข้าไปแล้วอยู่ดีๆเงินในบัญชีเราหายหมดเลยคราวนี้เนี่ยพอโดนแล้วเราจะต้องทำยังไงช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ Are You OK วันนี้นะคะเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของภัยไซเบอร์นะคะหรือการที่ประชาชนถูกคุกคามซึ่งหลายๆคนมองว่าเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหา คอลเซ็นเตอร์ ถูกหลอกให้ลงทุนทุกคนจะชอบคิดว่าส่วนมากแล้วจะเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นที่โดนเรื่องนี้จริงไหมคะผอ.
ตอบเลยไม่ใช่ครับทาง
ไม่ใช่
DSI เราเนี่ยร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
มีการศึกษาของกลุ่มคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกช่วงวัยเป็นผู้เสียหายได้ทั้งหมดและวัยที่เป็นผู้เสียหายมากที่สุดส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน
คือ อ๋อเหรอ
อืม
ครับเพราะมีการเล่นโซเชียล
อื
มีการพูดคุยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมากกว่าวัยอื่นๆเพียงแต่ว่าปริมาณความเสียหายต่อหนึ่งรายอาจจะมีความแตกต่างกันออกไประหว่างช่วงวัยและเรื่องราวในการที่หลอกเช่นถ้าหลอกคนสูงอายุอาจจะหลอกในเรื่องของคืนเงินเกษียณ
ม อืม ครับ
โปรโมชั่นต่างๆที่เกี่ยวกับคนสูงอายุแต่ถ้าคนทำงานก็อาจจะเป็นหลอกลงทุน
ครับ
อ
หลอกให้
อืม
ืม
มาเอาเงินมาฝากหรือพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของตัวเองไปเปิดบัญชีธนาคารที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้ถูกสถานีตำรวจแห่งหนึ่งหรือถูก DSI จะดำเนินคดีและกำลังจะยึดทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น
โอ
อืม
นะครั้บ
มุดอ่ะเรียบร้อยแล้วเรารู้อย่างนี้แล้วเกิดโดน กดเข้าไปสแกนหน้าหรือกดก็โอนเลยนะวิธีการนี้ที่โดนเราต้องทำยังไงหลังจากโดนที่เราจะถอนตัวมาให้เร็วที่สุด
ถ้าโดนไปแล้วนะครับไม่ต้องไปคุยต่อบางคนอาจจะมีลิสต์ไว้ในมือตัวเองว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยต้องไปแจ้งเจ้าที่เอาข้อมูลอะไรบ้าง
อือฮึ
เบอร์โทรที่โทรเข้ามาบัญชีธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับผม
เรียนอย่างนี้ครับว่ามีอะไรในมือไปพบเจ้าที่ให้หมด
หมายถึงว่าทั้งเบอร์โทรเข้ามาสมุดธนาคารอะไรทุกอย่างเอาไปหมดทุกอย่าง
เอาไปทุกอย่าง
เอาไปไหนคะ
ไปหาเจ้าหน้าที่
ไปพบเจ้าหน้าที่
ที่
ตำรวจ
DSI หรือสถานีตำรวจเพื่ออะไรครับประเด็นแรกคือว่า บางครั้งมันจะมีบางมุมมอง ที่พี่น้องประชาชนที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าข้อมูลบางอย่างที่อยู่ในเครื่องหรืออยู่ในการข้อมูลระหว่างการสนทนานั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์และสามารถที่จะจับคนร้ายได้เลย
ครับ อ
บางทีจะคิดเพียงแต่ว่าเอาข้อมูลบัญชีมาเอาข้อมูลเบอร์โทรหรืออะไรก็ตามจริงๆมันอาจจะไม่พอในการจับกลุ่ม
ืม ครับ
ผอ.แต่เงินน่ะถ้าสแกนเงินไปแล้วเงินหลุดไปแล้วเนี่ยจะได้ไหมผอ.มุดสแกน
นะครับ
อันนี้
กดไปแล้วเนี่ย
ถามแทนใจหนูมากเลยค่ะจะได้ไหมคะผอ.
จะกลับมาได้ไหมคะ
แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือถ้าสมมุติเปิดบัญชีและรีบแจ้งนะครับให้เร็วที่สุดโทร 1441
1 4 4 1
1 4 4 1
1441 นะครับ 0 AOC โทรไปเพื่อมีการระงับบัญชีที่ทางผู้เสียหายโอนไปหาคนร้าย
ครับผม ครับ
ทันนะ
ให้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งบางกรณีได้คืนครับและบางเคสของ
มี
DSI เนี่ยที่เรารับผิดชอบอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยได้คืนแต่กรณีได้คืนคือในบัญชีที่รับโอนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำสืบได้ว่าเงินโอนมาจากใคร
มาจากไหน
และระงับทันสมมุติคนโอนแค่3คน
อืม อืม ครับ
เข้าบัญชีนี้แล้วระงับปุ๊บเราพิสูจน์ได้ตรงนี้คืนได้เลย
ครับผม
ถือว่าเป็นเงินที่เป็นของกลางที่ได้จากการกระทำความผิด
ครับ
แต่ถ้าคนโอนมาหลายร้อยหลายพันคนในบัญชีเดียวกันซึ่งในยอดเงินที่รวมกันเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเงินที่โอนเนี่ยเป็นของใครยังไงแน่และเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการฟอกเงินมีการประสานปปง.ตรงนี้ต้องใช้เวลาในการที่จะเรียกเงินคืนหรือมีการเฉลี่ยทรัพย์คืนต้องเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเงินที่อยู่ในบัญชีเป็นเงินใครบ้าง
แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถที่พิสูจน์ได้ชัดเจนซึ่งที่ผ่านมาเคยมีครับและพิสูจน์ได้ชัดเจนเป็นเงินใครบ้างตรงนี้สามารถคืนได้
คือได้เลย
และตั้งแต่ตัวผู้ต้องหาเขาก็ได้ยินยอมในการคืนด้วยนะฮะไม่มีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์เขาบอกเลยว่าเงินเขาได้มาอย่างไร
แล้วถ้าสมมติว่าประชาชนโดนแล้วจริงๆอะค่ะแล้วก็ได้มีการโทรไปแจ้ง 1441
ครับ
แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจแล้วอยากจะเข้ามาที่ DSI เพื่อให้ทาง DSI ช่วยด้วยเนี่ยเราต้องมาที่ไหน
ด้วยความยินดีครับก็เรามีหน่วยในการที่รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับเรียกว่าอยู่ในสังกัดของกองบริหารคดีพิเศษ
ครับ
ของ DSI นะครับถ้า DSI ทักไปว่าจะช่วยเหลือทักไปว่า คุณโดนฟอกเงินอะไรไม่ต้องไปเชื่อนะฮะเราไม่ได้มีการบริการออนไลน์ใดๆ
ไม่มี ไม่มี ครับ
มาแจ้ง DSI และณตอนนี้ DSI เรามีคณะทำงานในการขับเคลื่อนนะครับโดยท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านก็มอบหมายให้ตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมาโดยท่านอธิบดี DSI เนี่ยท่านเป็นเลขาในคณะนี้ในการที่มองให้ครอบคลุมทุกมิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการพัฒนากฎหมายตัวนวัตกรรมตัวเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนรวมถึงการเยียวยาดูแลทางจิตใจของคนที่เป็นผู้เสียหายด้วย
ครับผม
นะครับสำหรับการที่จะมาแจ้งหรือร้องเรียนร้องทุกข์กับทาง DSI เรามีแค่3ช่องทางนะครับช่องทางแรกน่าจะสะดวกที่สุดคือ 1202 โทร
ครับผมโทรศัพท์มา
1202 ในวันเวลาราชการก็จะมีเจ้าที่รับเรื่องรวมถึงให้คำปรึกษาว่าอันตรายไหมหลอกลวงหรือเปล่ามีคนทักมาแบบนี้เนี่ยควรทำอย่างไรโทร 1202หรือมาที่
ครับผม
DSI
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าถ้าคุณเดินมา DSI มาตรงไหนอย่างไร
เวลาที่มาร้องเรียนทำยังไง
ซึ่งใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
3 คือเข้าไปที่เว็บไซต์ DSI
ครับ
www.dsi.go.th
ครับผม
รวม .th
.go.th นะคะดูให้ดี
ดูให้ดีนะเพราะเว็บ DSI ปลอมก็มี
แต่ถ้าสมมติ
ไม่แต่ถ้าเพจ DSI จะมีบูติกนะฮะ
แต่พออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาแป๊บนึงก็ไปหาเพื่อนก็แป๊บนึงกลับมาค่ะโอ้โหตายแล้วน้องอู
ค่ะพี่ก้องโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันเครียดไงเพราะว่าพี่นะ
ยังไงคะ
รู้เลยทำไมปัจจุบันนี้คอลเซ็นเตอร์เยอะพี่มาจาก DSI
อ๋อ
อู้เคยเจอคอลเซ็นเตอร์ไหม
หุยเจอบ่อยค่ะพี่ก้องจนตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีเบอร์ไหนที่รู้สึกว่าไม่ใช่คนรู้จัก
อ่า
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติหนูอะไม่รับเลยใช่
พี่เลยขออนุญาตพักขอบอกผอขอพักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อ่า
มากินข้าวกันนะชวนน้องอู้มากินข้าวที่ร้าน
ใช่
Marble Cafe นะคะอยู่ที่แถว Airport Link หัวหมากค่ะ
ค่ะ
บอกก่อนเลยว่าโอ้โหดีมากเช้าๆอย่างนี้มากินกันนะคะของน้องอู้อะไรคะลูกของน้องอู้นี่เป็นอะไรคะ
อืม ข้าวกุ้งคั่วพริกเกลือ
ดูท่าทางน่ากินมากๆเลยแต่เช้าๆนี้พี่อยากกินนี้อยากกินแบบที่แบบว่าบีกับกระเพาะหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ลำไส้ไม่ค่อยดีข้าวไข่ข้นกุ้งนี่โอ้โห
อืม น่าเหรอ อืม อ๋ออุ้ยนี่ก็น่าทานนะคะ
นี่ก็ดีมาก จริงๆแล้วนี่นะถ้าเวลาเราเจอพวกนี้มันเครียดเนาะ
ค่ะ เครียดค่ะพี่ก้อง
อย่างแรกเลยนะเวลาคิดอย่างเงี้ยต้องนอนหลับให้เต็มที่เนาะ
อ่า
ไม่งั้นนะพอเจอเรื่องอะไรเรื่องอะไรมาปุ๊บเนี่ยเรายิ่งเครียด
ช่วงนี้เนี่ยหลากหลายเรื่องราวทั้งฝุ่นเอ่ยทั้งไอ้เรื่องเครียดต่างๆทำให้นอนไม่หลับแล้วการนอนไม่หลับเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพ
เออ
เสร็จเครื่องนอนค่ะพี่ก้องสำคัญมาก
เออจริงมีแนะนำพี่ไหม
มีค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าโรงงานมาเอง
ขอดูได้ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคนี่แหละครับน้องอูที่พามาดู
นี่เลยค่ะอันนี้เลยค่ะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากพี่ก้องพอฝุ่นเยอะอากาศเมืองไทยเนี่ยแน่นอนร้อนขึ้นทุกปีฝุ่นก็เยอะขึ้นทุกปีและส่งผลต่อสุขภาพนะคะและที่สำคัญถ้าผ้าปูที่บ้านเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาแต่ไม่ใช่ไม่มีก็คือไรฝุ่นค่ะพี่ก้อง
อ่า ถูก อ่า โอ้โหเยอะมาก
ใช่มันเยอะมากนะคะคือต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะเป็นผ้าเกรดเดียวกันนะคะกับที่อแมนด้าของเราค่ะผลิตให้กับโรงแรมก็คือเป็นผ้าไมโครเทคเราจะรู้สึกว่าโอ้ยมันเย็นสบายมันเนียนผิวมันนุ่มมันลื่นถักทอ600เส้นได้
อ๋อ แข็งแรงจริงเหรอดูสิ
แข็งแรงค่ะซักแล้วไม่เป็นขนไม่เป็นขุยสีไม่ตก
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดนี่
ใช และที่สำคัญวันนี้ก็คือโรงงานมาเองอย่างที่บอกเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมวันนี้ซื้อ1เซตค่ะพี่ก้องให้ฟรีอีก1เซตซึ่งใน1เซตนะคะก็จะมีผ้าปูค่ะเป็นยางรัดวงแหวนรอบผืนเพราะฉะนั้นใช้ได้กับเตียงทั้งขนาด5ฟุตและ6ฟุตปลอกหมอน2ใบปลอกหมอนข้างอีก1เป็นสีแบบ
่ เลิศมาก นี่ อืม อืม
daisy brown daisy green
สีผู้ดีมากสีมีเทสมากคุณผู้ชม
สีผู้ดีมาก หรูหราดูผู้ดีและยังไม่พอโทรมาทัน100สายแรกวันนี้ผ้านวม
เออ
4,590 ไม่ต้องซื้อแยกไม่ต้องซื้อเพิ่มโทรมาทันให้ฟรีไปเลยค่ะพี่ก้องทั้งหมดนี้ปก้ติแล้วเกือบ
อ่าโอ
12,000 ค่ะแต่วันนี้นะคะแบงค์เทา10ใบคุณพ่อคุณแม่เก็บไปเลยค่ะขอ2ใบมีทอนเพราะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,490 ฟังไม่ผิดนะคะ 1,490 ค่าจัดส่ง200ไม่ต้องออกไม่ต้องจ่ายวันนี้จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน
เนอะ
ขออย่างเดียวโทรมาจองสิทธิ์รับสิทธิ์ให้ทันนะคะที่ 020968777 020968777 ถ้า call center รับสายไม่ทันสแกน QR code ตรงหน้าจอนะคะโทรมาจองสิทธิ์รับสิทธิ์กันก่อนปกติแล้วพี่ก้องขาหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนผ้าปูครั้งล่าสุดเมื่อไหร่หรือเดือนหนึ่งซักกี่ครั้งหรือบางคนบอกว่าทั้งเดือนไม่ได้ซักเลยไม่รู้ฝุ่นตั้งเท่าไหร่ย้ำเลยนะคะว่าตัวนี้มีความเนียนสัมผัสนุ่มเย็นสบายค่ะนอนแล้วเนี่ยนะคะก็คือต้องบอกเลยว่ามันเนียนมันนุ่มมันเย็นใครที่เลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะค่ะต้องการผ้านะคะวันนี้อยากจะให้รีบโทรเข้ามาและที่สำคัญช่วงปีใหม่จีนปีใหม่ไทยเรามีปรับฮวงจุ้ยใช่เขาบอกว่าดอกไม้เนี่ยเมื่อไหร่ที่ดอกไม้เบ่งบานนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสุขปรับฮวงจุ้ยไปในตัวฮวงจุ้ยห้องนอนที่ดีก็คือห้องนอนสะอาดโล่งสบายตานอนแล้วเย็นสบายไม่เป็นขนไม่เป็นขุยตื่นมาแล้วเหงื่อไม่เปียกตัวไม่ฉ่ำไม่แฉะ
เนี่ย อ่า อืม อ่า ตรุษจีนเข้าสงกรานต์ อืม อ่า อ่าใช่
ถึงเวลาเปลี่ยนเซ็ตผ้าปูแล้วนะคะเพราะโรงงานมาเองค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเตียง5ฟุตใช้ได้เตียง6ฟุตใช้ได้1เซตนะคะก็จะมีผ้าปูยางรัดวงแหวนรอบผืนปลอกหมอน2ใบปลอกหมอนข้างซื้อ1เซตค่ะให้ฟรีอีก1เซตเป็นดอกเดซี่สวยๆนะคะแล้ววันนี้ผ้านวมค่ะให้แค่100สายแรกที่โทรมาทัน 4,590 วันนี้ให้ฟรีไปเลยทั้งหมด9ชิ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชม 1,490 บาทเท่านั้น 1,490 บาทจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านตอนนี้ล่าสุดพี่ก้องขาทีมงานบอกว่า
เหลือแค่ 24เซตสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่ใช่รีบโทรมาจองสิทธิ์รับสิทธิ์นะคะที่ 020968777 ค่ะ 020968777 ถ้า
ค่ะ
call center รับสายไม่ทันนะคะ แอดไลน์ที่ @mvm1 หรือสแกน QR code ตรงหน้าจอก็ได้จะได้นอนสบายกันทั้งคืน
บอกก่อนของเขาดีจริงๆผมต้องทำให้ดูนะคะ
ผ้านิ่มมาก
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดเนี่ยนะคะรัดมากๆเลย
ใช่ แล้วเนียนเย็นด้วยพี่ก้องค่ะ
ค่ะขอบคุณอูนะ
ค่ะ
แนะนำสิ่งดีพี่ตลอดเวลาเลยว่าเซตนี้คุ้มที่สุดเลยบอก
ใช่
คุ้มจริงๆ
ใช่ค่ะ
อูสั่งอาหารกินต่อนะลูกนะ
ได้ค่ะพี่ก้อง
ที่ร้าน Marble Cafe นะคะอยู่ที่ Airport Link หัวหมากนะคะกินก่อนเลยเดี๋ยวพี่มา
ได้ค่ะพี่ก้องขอบคุณค่ะ
พี่ขออนุญาตกลับไปหาหมอกล้องกับไดก่อนนะไปบอกเขาว่าโอ้โหพี่เจอสิ่งดีนะคะจะได้ไปคุยต่อนะขอบคุณนะอูนะสั่งกินต่อนะ
อ๋อได้ค่ะ นี่ ได้ค่ะพี่ก้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อแม่ได้ค่ะพี่ก้อง
กลับมาแล้วไดขามาดูรีบมาเลยมาดูจุดที่จะมาร้องเรียนค่ะตรงไหนบ้าง
ค่ะ ใช่เมื่อเข้ามาที่ DSI นี้ต้องมาถึงตึกไหนก่อนนะคะ
อยู่ติดถนนแจ้งวัฒนะครับด้านติดถนนแจ้งวัฒนะเลยคือตึกอาคารของ
ครับผม
DSI ตรงข้ามกระทรวงยุติธรรมเยื้องๆกระทรวงยุติธรรม
ตรงข้ามกับกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หน่วยบริการประชาชนด้านงานคดีพิเศษคือตรงนี้
ใช่ครับก็จะมีทางเจ้าที่โดยพี่สมเกียรตินะฮะก็จะมายืน
เข้าไปเลย
พี่สมเกียรติพี่สมเกียรติเชิญเลยพี่สมเกียรติ
รออยู่ตรงนี้ ครับ
พี่สมเกียรติ
พี่สมเกียรติจะเป็น
ซึ่ง
อ่อนวิมล
คนพาไป
ให้พี่สมเกียรติช่วยอธิบายนิดนึงว่าช่องทางในการรับเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช้เวลานานไหม
มาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าที่คอยบริการให้อย่างแรกคือหนึ่งถ้าไม่ได้ทำคำร้องมาเราจะบริการเขียนให้ถ้าเขียนไม่ได้ก็จะเขียนให้
เขียนให้ด้วย
ด้วยครับเขียนให้
ครับผม
บางรายเขียนไม่เป็น
ครับผม
อันที่สองจะอธิบายข้อกฎหมายระเบียบและก็ขั้นตอนทั้งหมดเลยว่าในส่วนที่มาอยู่กับกรมสอบสวนเนี่ยมีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร
ครับ
กฎหมายกำหนดอะไรแล้วก็ใช้ระยะเวลากี่วันบอกแม้กระทั่งว่าความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในอำนาจเราหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
บอกหมดครับบอกหมด
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะถ้าไม่ใช่ก็ต้องไปที่หน่วยงานอื่น
ใช่เพราะว่า ความล่าช้ามันก็คือความไม่ยุติธรรม
รอนานไม่สุดรอนานไหม
ครับผม
บางทีคนเดือดร้อนมันใจร้อนรอนานไหม
แล้วแต่เรื่องครับเช่นบางเรื่องเนี่ยไม่มีพยานหลักฐานมาเนี่ยก็ต้องอธิบายกันนานหน่อยถ้าเรื่องครบเอกสารครบอะไรครบปุ๊บเนี่ยกระบวนการรับเรื่องเราไม่ช้านะครับแป๊บเดียว
ครับ
แล้วก็จะได้หลักฐานกลับไปว่าเรื่องเข้าสู่ระบบแล้ว
อ่า
ครับผม
เรื่องทั้งหมดเขาเรียกว่าคำร้องทางอาญาจะไปที่ผมก็จะทำเสนอท่านอธิบดี อธิบดีสั่งอย่างไร ก็จะแจ้งชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งแจ้งผู้ร้อง
ครับ
ถ้าอยู่ในอำนาจกรมสอบสวนก็จะบอกว่าอยู่ในกองสมมติอยู่ในกองของท่านผอ.เขตแห่งชาติก็จะบอกอยู่กองคดีเทคโน
ครับ ครับผม
แต่ถ้าไม่อยู่ปุ๊บอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสน.ไหนเราก็จะระบุและเราก็จะส่งคำร้องเป็นการบริการให้เลยชาวบ้านไม่ต้องมารับเรื่องกลับไปตามเรื่องที่ตำรวจต่อได้เลย
อืม เราส่งเอกสารไปที่สน.นั้นเลยแล้วเรา
เราส่งให้หมดเลยครับ ครับ
ตามให้
ช่วยเขาติดตามเรื่องให้ด้วย
ได้ครับได้
อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เรามานำเสนอในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการ Are You
Are you okay?
OK? สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นบอกว่าโรคทางเดินหายใจเนี่ยเป็นโรคที่ยอดฮิตมากในหมู่เด็กๆอะหมอ
ใช่ค่ะ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าน่าจะแบบเกินครึ่งที่มาที่ OPD เด็กอะค่ะเด็กๆก็จะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจไม่ว่าจะมาจากโรคติดเชื้อหรือโรคที่ไม่ได้ติดเชื้อเราก็ต้องทำให้ลูกของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงถ้าเขาแข็งแรงภูมิคุ้มกันเขาก็จะดีมันก็จะเป็นโรคได้ยากพูดอย่างนี้ละกัน
ครับ